สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motorline Autogarage ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถรุ่นใหม่และเทคโนโลยีแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถครอบครัวรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi อย่าง Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก รถที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมด ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกเส้นทาง Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบที่ล้ำสมัยโฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่งมากขึ้นด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้า Dynamic Shield รุ่นใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกัน ไฟหน้าเลดแบบ Full Projector ดีไซน์เรียวเฉียบเชื่อมต่อกับเส้นสายบนฝากระโปรงอย่างลงตัว ส่วนท้ายของรถได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ด้วยไฟท้ายแบบเลดรูปตัวทีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Xpander รุ่นใหม่ ภายในห้องโดยสารของ Xpander สองพันยี่สิบหก ยังคงคอนเซปต์ของความกว้างขวางและความสบายสำหรับทุกที่นั่ง วัสดุภายในถูกยกระดับด้วยหนังคุณภาพสูงและการตกแต่งแบบ two-tone เพิ่มความหรูหราและความรู้สึกพรีเมียม หน้าจอสัมผัสกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเพื่อความบันเทิงตลอดการเดินทาง เบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร DOHC MIVEC ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในด้านการประหยัดน้ำมันและการตอบสนองในการขับขี่ ระบบเกียร์ ซี วี ที รุ่นใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าให้ความมั่นใจในทุกเส้นทาง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ได้รับการปรับปรุงให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ด้านความปลอดภัย Xpander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอฟ ซี เอ็ม ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมการทรงตัว เอ เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี แอล และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือที่แคบแคบเป็นไปอย่างปลอดภัยและสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยคูนา ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เน้นความสวยงามและความปลอดภัย แต่ยังให้ความสำคัญกับความประหยัดพลังงานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวรถถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรง ลดแรงเสียดทานของอากาศและช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและความคุ้มค่า โดยรวมแล้ว Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของคนยุคใหม่ ทั้งการเดินทางในเมืองการท่องเที่ยว หรือการใช้งานแบบครอบครัวถือเป็นการพัฒนาอีกขั้นของ Mitsubishi ที่สร้างความประทับใจทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและความปลอดภัย หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motorline Autogarage ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ